ครับครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสร้างตาราง Customer นะครับด้วย MySQL ครับนะครับเราก็มาเปิดเข้าโปรแกรมนะครับ จากนั้นเราก็ไปดูโจทย์นะครับ โจทย์ข้อที่ 1 นะครับ สร้างตารางชื่อ Customer ครับ ประกอบด้วยรหัสลูกค้าชื่อสกุลที่อยู่จังหวัดครับนะครับเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เป็น script table ครับ table customer ครับ customer ครับก็นั่นครับก็จะเป็น cus id ครับ cus id ครับหน้าตรงนี้ครับผมก็จะใช้เป็นชาครับผมใส่ไว้เลข 3 ครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายคอมมาครับ แล้วก็เป็นชื่อต่อนะครับ ชื่อวาชาครับใช่ครับชื่อนะครับผมก็จะใส่เป็นตัวเลข 100 ตั้งไว้นะครับเผื่อพิมพ์นะครับ ชื่อบางคนอาจจะยาวครับ ก็เครื่องหมายคอมมาครับ แล้วก็เป็น address ต่อครับ address ครับ ก็เป็นวาชาเหมือนเดิมครับวาชาวันนี้ผมก็จะตั้งเป็น 100 ครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็น profit ครับ วาชาเหมือนเดิมครับ วาชา ตรงนี้ก็จะเป็น 100 ครับครับจากโจทย์นะครับ ก็กำหนดให้รหัสลูกค้าครับเป็นคีย์หลักครับของผมก็จะมาใส่ด้านล่างครับ primary key ครับ Primary key แล้วก็ customer ครับออก cus id ครับ cus id แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ semicolon ครับ นะครับจากนั้นผมก็จะลองรันดูครับครับ จากนั้นพอรันเสร็จแล้วครับ แล้วก็ผมจะมาเปิดเช็คดูครับ อันนี้ผมก็ได้เขียนไว้ก่อนแล้วนะครับ เป็น select from customer ครับ แล้วก็มากดดูครับเป็นตารางที่เราสร้างครับ ก็จะมี cus id ชื่อ address แล้วก็จังหวัดครับ แล้วก็มาดูโจทย์ข้อถัดไปนะครับ โจทย์ข้อที่2นะครับ เพิ่มคอลัมน์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ telephone นั่นเองครับครับ กดไปที่ MySQL ครับ แล้วก็กดลบนะครับอันนี้ออกไปครับ แล้วก็เพิ่มโทรศัพท์กับ table customer ครับ customer S telephone ครับ เป็นวาชาเหมือนเดิมนะครับใน telephone นะครับ ผมจะใช้เป็น 10 นะครับ เบอร์โทรมี 10 นะครับครับ จากนั้นก็พอพิมพ์เสร็จนะครับ ก็กด run ครับ พอ run เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูนะครับว่ามันจะขึ้นไหมครับ กด select from customer ครับ แล้วก็กด run ครับ นี่นะครับ ก็ของเก่านะครับ ก็จะมี cus id ชื่อ address แล้วก็จังหวัดนะครับ แล้วก็นี้เพิ่มมาใหม่นะครับ เป็น telephone ครับโอเคครับ แล้วก็มาดูโจทย์ข้อถัดไปครับ โจทย์ข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ เพิ่มข้อมูลลูกค้า 2 คนนะครับครับ จากโจทย์ข้อนี้ครับ เราก็จะมาเริ่มกันเป็น insert into นะครับ insert into customer นะครับ Insert customer นะครับ แล้วก็เป็น cust ID นะครับ cust ID แล้วก็คอมมาครับ แล้วก็เป็นชื่อครับ ครับ แล้วก็คอมมาครับ แล้วก็เป็น address ต่อครับ เป็นที่อยู่นั่นเองครับ แล้วก็คอมมาแล้วก็เป็น จังหวัดครับ ก็คอมมาครับ แล้วก็เป็น telephone นะครับที่เราเพิ่งเพิ่มมาใหม่ครับ telephone ครับ ก็เครื่องหมายวงเล็บปิดครับ แล้วก็บรรทัดถัดไปนะครับ value ครับ ครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเพิ่มข้อมูลของลูกค้ากันครับ ให้ใส่เป็นเครื่องหมายคำพูดครับ แล้วก็เป็น ตามด้วย ช่องแรกนะครับเป็น cust ID ครับ 001 ครับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็คอมมาครับ จากนั้นก็ตามด้วยชื่อครับ ชื่อนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นสมชายครับ แล้วก็ ถัดไปครับ ก็จะเป็น ที่อยู่ครับ แล้วก็ จากที่อยู่นะครับก็จะเป็นจังหวัดครับ จังหวัดเสร็จนะครับ ก็จะเป็น เบอร์โทรศัพท์ครับ นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดด้วยนะครับ ครับ แล้วก็เป็นวงเล็บปิดครับ แล้วก็คอมมานะครับ แล้วก็ไปทำอีก คนหนึ่งครับ ก็คือคนที่2นั่นเองครับ ครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนใส่แล้วก็ใส่เป็นเครื่องหมายคำพูดก่อนครับ แล้วก็คนที่2ครับ ผมก็จะใส่เป็น 002 ครับ แล้วก็ตามด้วย คอมมาแล้วก็ชื่อครับ ครับแล้วก็ที่อยู่ครับ แล้วก็ตามด้วยจังหวัดนะครับ พอจังหวัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ ครับพอใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วครับ ก็วงเล็บปิดครับ แล้วก็ semicolon ครับ แล้วก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยครับ ครับ เมื่อเราป้อนข้อมูลลูกค้าเสร็จแล้วครับ แล้วก็จากนั้นพอเรากด run เสร็จแล้วครับ ครับ ปรากฏว่า run ผ่านครับ แล้วก็ดูโจทย์ข้อถัดไปครับ โจทย์ข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ลบข้อมูลลูกค้าคนแรกออกครับ ครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะใช้คำสั่งเป็น select from ครับ select from select from customer นะครับ from customer แล้วก็ cus id ครับ เท่ากับแล้วก็เครื่องหมายคำพูดครับ 001 ครับ แล้วก็ semicolon ด้านหลังนะครับ แล้วก็กด run ครับนะครับเมื่อเราลบข้อมูลลูกค้าแถวแรกออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูครับว่าออกไปยังนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมครับ select from customer ครับ แล้วก็กด run ครับ นี่ครับ ก็ลูกค้าคนแรกนะครับ ก็ได้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็น cust id 002 ครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูโจทย์ข้อถัดไปครับ โจทย์ข้อถัดไปครับ ก็ลบตาราง customer ออกครับ ครับ จากโจทย์ข้อนี้ครับ เราก็จะใช้คำสั่งครับ drop table นะครับ Drop table drop table customer นะครับ customer นะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ แล้วก็กด run ครับ ครับพอเรากด run เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูนะครับว่าได้ออกไปหรือยังครับ ใช้คำสั่งเดิมครับ select from customer ครับ จากนั้นก็กด run ครับครับ ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีตาราง customer แล้วครับ ครับผมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ